สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับนี่ก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับนี่อาจจะดูแปลกตานะวันนี้ไม่ได้ใส่แมสมาดูมาเจอพอดีนะครับ เดินมาแล้วก็มาเจอรถนะครับ ที่น้องในทีมกำลังจะส่งมอบลูกค้านะครับ ก็ใส่ชุดแต่งนะครับกับล้อเดิมวันนี้ก็ถือว่าต้องบอกก่อนเลยนะ ยังไม่มีใครเคยเห็นนะ เพราะว่าคราวที่แล้วตอนเราใส่ชุดแต่งใน F22 เนี่ยเราทั้งยกนะใส่ล้อใหญ่ วันนี้ก็มาดูนะครับเป็นแนวนะเผื่อใครไม่ต้องการใส่ล้อใหญ่ๆยกๆใส่ล้อเดิมเราลองดูกันว่าถ้าเกิดใส่ล้อเดิมเนี่ยมัน โอเคไหมนะครับ เราชอบไหมนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นแนวการตกแต่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่นะครับ วันนี้นะเป็น Wildtrak นะครับคัน สีเหลืองนะครับ ตัวนี้นะครับรถที่เรามารีวิวนะครับ Next Gen Ford Ranger Wildtrak นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับตัวนี้ Bi-Turbo เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับ210 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตรนะฮะนี่สีมีจำหน่าย 6 สีนะ สีปกติก็บรอนซ์เงินนะครับเทาดำสีพิเศษก็ เหลืองส้มแล้วก็ขาวมุกนะครับนี่คันนี้ใส่ชุดแต่ง F22 มาเดี๋ยวก็พาไปดูนะครับ เพราะว่าน้องจะเอาไปส่งมอบแล้วนะ คันนี้ใส่ชุดแต่ง F22 นะครับดูสีตัวกระจังหน้านะ อันนี้เป็นกระจังหน้าใหญ่นะครับ เป็นกระจังหน้าใหญ่กระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับ กระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะ คันนี้ก็ทำเป็นสีเทากาไฟนะครับ เห็นไหม นี่เป็นสีเทาเดียวเลยนะ เป็นเทาที่ตัดกับตัว Wildtrak อยู่แล้วนะครับ ฟอนต์เนี่ยจริงๆเลือกสีได้นะ คันนี้ก็ทำเป็นสีเทาเพื่อให้มันดูดุๆเนาะ ไฟ LED 3 จุดเนี่ยเรามาดูนะครับ เป็นจุด ตอนนี้มันเป็นไฟสีขาวเห็นไหม เป็นหลอดสีขาวตอนมาใส่อยู่ชุดแต่งนี้นะครับแต่เราลองดูนะว่าถึงเวลาตอนเราถ้าเกิดเราต่อเราเปิดเนี่ยไฟเนี่ยมันก็เป็นสีส้มอยู่ดีนะคันนี้อาจจะยังไม่ได้ต่อไฟนะครับ ถ้าต่อก็เป็นสีส้มอยู่ดีนะครับ แต่ตัวพื้นหลอดตัวนี้มันจะเป็นสีขาว มันจะต่างกัน กับตัวที่เรารีวิวกันก่อนหน้านี้ ซึ่งพื้นหลอดเนี่ยมันจะเป็นสีส้มหรือสีดำถูกไหมครับอันนี้แล้วรูปทรงหลอดเนี่ยก็จะเป็นคนละแบบกัน อันนี้มันจะมีความเป็น เขาเรียกอะไรนะ เหมือนวงรีกว่าปะเนาะเป็นเขาเรียกวงรีใช่ไหมครับนี่เห็นไหม ตอนต่อจริงๆเป็นสีส้ม เดี๋ยวก็ลองเปิดดูก่อนดีกว่าลองเปิดดูก่อนว่าตอน หรือว่าเขาต่อกับไฟนี่ไว้ เพราะตอนนี้เราไม่ค่อยต่อกับไฟหรี่นะครับ เราต้องบอกก่อนนะ ตอนเราต่อเราไม่ต่อกับไฟหรี่นะฮะเราต่อกับไฟหน้านะครับ เพราะการต่อกับไฟหรี่เนี่ย หลายคันที่ต่อไปแล้วมีปัญหานะอ่ะนี่เห็นไหม นี่ต่อด้วยคันนี้ต่อนะเห็นไหม เปิดมาไฟก็จะเป็นแบบนี้ ไฟสีส้มนะ กระจัง สีเทานะครับ ให้ดูงานนะ สีเทากาไฟ นะ มากระเถิบมานะครับครอบไฟหน้านะครับนี่ ครอบไฟหน้าตัวนี้ก็เป็นสีดำด้านเห็นไหมครับอันนี้ลูกค้าเลือกที่ไม่ติดนะเห็นไหมไม่ติดตัวสติกเกอร์นะครับไม่ชอบติดก็แจ้งได้นะครับ ไฟหน้านะครับรุ่นนี้เป็น LED Multi Reflector นะมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED แบบนี้ ชุด F22 นะครับก็กระจังเห็นไหมกระจังใหญ่แล้วก็กันชนนะครับคันนี้กันชนเปลี่ยนนะครับของเดิมเราคือนะอยู่หลังรถนะแต่ก็พาไปดูนะ แล้วก็ดู นี่ก็เป็นแนวการแต่งไฟนะครับเป็น4จุดเป็น4ดวง นะครับไฟเป็น4ดวงเห็นไหม นี่ใช้กันชนตัวนี้เลือกทำสีได้นะครับเลือกทำสีได้นะครับกล่องเซ็นเซอร์ใช้งานได้ปกตินะ ไฟตรงเนี้ยตรงไฟตัดหมอกเนี่ยนะครับ อันนี้คือเรายังไม่ได้ต่อนะอันนี้ก็ต้องอันนี้ของเดิม นะของเดิมอันนี้เป็นของแต่ง เดี๋ยวก็เปิดให้ดูแบบสเต็ปเต็มไฟตัดหมอกครับ เผื่อใครสนใจนะเพราะว่าบางทีแบบโอ้ชุดแต่งแรปเตอร์ตอนนี้แบบใส่กันเยอะจังเลยนะครับไม่ชอบเลยใส่กันเยอะไม่อยากเหมือนใครนี่แล้วก็ ใส่ชุดแต่งชุดนี้นะครับมาใหม่ นะครับมาใหม่ เนี่ยก็เปิดไฟตัดหมอกกันนะ เห็นไหม นี่ นี่พามาดูหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ต้องการจะต่อไฟนะครับสเต็ปไฟตัดหมอกเนี่ยทำเป็นไฟเลี้ยวก็ได้นะจะต่อให้เป็นไฟเลี้ยวหลอดหนึ่งไฟตัดหมอกคู่หนึ่งเหมือนเดิมก็ได้นะครับ ซื้อกับก๊อฟบอกก๊อฟนะอะไรที่ทำไม่ได้ก๊อฟทำให้หมดนะครับรุ่นนี้มันจะมีห่วงลากคู่หน้าอยู่แล้วนะอุปกรณ์มาตรฐานนี่แล้วก็ดู ตัวนี้กระจังหน้าเป็นกระจังแต่งมันเป็นกระจังแต่งกล้องอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับไม่ได้ย้ายกล้องนะ กระจังหน้ากันชนคิ้วล้อเห็นไหมครับคิ้วล้อก็ทำเป็นสีเทากาไฟต้องบอกก่อนนะครับพวกนี้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคันขาวรีวิวแล้วก็เป็นสีเทากาไฟชุดแต่งชุดนี้ต้องเป็นสีเทากาไฟไม่นะฮะต้องการเป็นดำเงาก็ได้ดำด้านก็ได้นะครับเนี่ย พวกนี้เราต้องการเป็นดำก็ได้นะตรงนี้ดำนะครับตรงนี้เงินก็ได้หรือจะทำเป็นดำหมดหรือจะทำเป็นเทากาไฟข้างล่างดำก็ได้นะครับสีพวกนี้เราเลือกได้นะครับเลือกได้ นี่ก็เป็น6นิ้วเห็นไหม เป็นทรงแรปเตอร์เลยตอนทำเป็นสีเทากาไฟเนี่ยตัวนี้มันก็จะมีความเงานะฮะถ้าทำเป็นสีดำด้านมันก็ดูแลง่ายหน่อยนะฮะแต่มันก็ ต้องบอกก่อนว่าความสวยคนละแบบ นะ รถรุ่นนี้ก็แน่นอนครับโช้คเป็น monotube เนาะดิสเบรกนะครับเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับดิสเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ ล้อแม็กเดิมนะแม็กขนาด18นะครับ ยาง255 65 R18 เอามาให้ดูนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ล้อที่มันไม่มีออฟเซ็ตนะครับเป็นล้อแม็กเดิมนะที่เป็นออฟเซ็ตแบบติดบวกนะครับ ขนาดความกว้างแม็กน้อยมันจะเป็นอย่างนี้ในก็ให้ดูจากข้างล่างก่อนเลยเห็นไหม เห็นไหมจะดูเราดูจากข้างล่างก่อนเราปิดเห็นไหมตัวล้อมันจะไม่ออก เห็นไหมครับล้อมันจะอยู่ข้างใน แต่ต้องบอกก่อนนะครับ พวกนี้แล้วแต่ความชอบ นะครับแล้วแต่ความชอบถ้าเราบอกว่าเฮ้ยชุดแต่งมันสวยแต่เราต้องการใส่ล้อ ให้มันพอดีไม่ล้นเหมือนคัน XLT ที่ก๊อปรีวิวพี่แจ้งนะครับเรื่องการจัดทรงเนี่ย ผมจัดได้หมด นะครับผมจัดได้หมดชอบแบบไหนบอกนะจะยกไม่ยก พอยกแล้วประกันขาดไม่ยกก็ได้อยากให้พอดีไม่ต้องตัดไม่ต้องปาดหรือยังไงนะแจ้งได้นะครับ ตัวนี้มันเป็นครีบระบายความร้อนนะ กระจกก็เป็นสีเทานะครับไฟเลี้ยว LED กล้อง360องศามีไฟส่องพื้นนะครับ ราวหลังคานะครับตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานนะรับน้ำหนักได้นะครับ อันนี้ไม่ใส่กันสาดเห็นไหมไม่ชอบก็ไม่ใส่นะครับแจ้งได้ฟิล์มเซรามิกครับเบ้ารองมือเปิดเป็นสีดำด้านเห็นไหมครับอันนี้ลบตัวหนังสือนะครับเป็นดำทั้งอันไม่มีสีแดงเลยนะครับบันได นะฮะเป็นสีเงิน ครอบฝาถังน้ำมันเห็นไหมครับก็เป็นสีดำด้าน เราลบสีแดงออกหมดเลยนะครับ เพื่อให้ คุมไว้นะครับนี่คุมไว้เป็น เหมือนแบบโทนสีเป็นโทนทึบแล้วก็ตัดด้วยสีเหลืองเนาะ sport bar ตัวนี้เป็นสีเทากาไฟ นะครับเห็นไหมสีเดียวกันเลย นี่เงากว่าเงามากนะเงากว่า sport bar อีก นะครับ บันไดเหยียบนะครับขึ้นท้ายกระบะนะครับมีมาเรามาดู step ด้านหลัง นะครับโอเคบางท่านอาจจะแบบอุ้ย ใส่ล้อ ดีกว่าชอบแบบใส่ล้อแจ้งได้นะครับต้องบอกก่อนนะความชอบเหมือนที่ก็บอกนะครับไม่เหมือนกันเราชอบแบบไหนเราดูชอบชุดแต่งคันนี้ชอบล้อคันนู้นบอกก๊อฟนะครับ เรามารวมในสิ่งที่เราชอบเนาะเป็นรถของเราเองนะครับรถคนอื่นเราดูเป็นแนวทาง นะฮะก็ไฟท้ายนะครับคันนี้ใส่เป็นสีดำด้าน นะครับนี่เห็นไหมคันนี้ก็เอาออกนะ เอาสติกเกอร์ออกนะครับ ฝาท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่3นะครับมีกล้องฝังที่โลโก้คันนี้ใส่อะคริลิกสีดำนะครับ รถรุ่นนี้นี่อุปกรณ์มาตรฐานของตัว Wildtrak ทุกรุ่นนะก็จะมีกันชนท้ายนะมีเซ็นเซอร์4จุดนะครับ แต่นี้เป็นตัวท็อปแน่นอนมันก็มีข้างหน้าด้วยนะ ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงนะครับฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงนะตัวนี้มีน้ำหนักเบานี่ของเดิมเราคืนเห็นไหม กันชนกระจังเดิมคืนนะครับแล้วก็คันนี้ติดตัวสไลด์ นะครับ ตัวสไลด์ของ HAMER นี่ ก็ เป็นแนวทางนะครับส่วนใหญ่ตัวสไลด์นะครับถ้าเกิดติดนะครับส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ก็ติดของ HAMER เนาะจบสุด เป็นแนวทางการแต่ง เดี๋ยวพามาดูนะครับ นี่ รถรุ่นตอนนี้ฟอร์ดดีกว่าครับฟอร์ดเนาะด้วยเป็นตัว Next Gen นะครับ4ประตูมีแอร์หลังเห็นไหม มีแอร์หลัง ก็ XLT Sport Wildtrak มีแอร์หลังนะครับแต่ด้วยความเป็นตัว Wildtrak เนี่ยมันจะมี USB Type A Type C นะครับแล้วก็มี230โวลต์400วัตต์นะ ภายในก็เป็นโทนดำแบบนี้เลย นะครับ ชุดควบคุมนะก็เติมน้ำมันก็ปลดตรงนี้นะครับ รุ่นพวกนี้นะครับมีกระจกเป็นออโต้คู่หน้านะนี่ชุดควบคุมกระจกนะครับมือเปิดซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับเบาะ ไฟฟ้า8ทิศทางนะครับเป็นตัวดันหลังนะพนักพิงนะครับเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงใช้ตัวนี้นะ พวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับปรับได้4ทิศทางนะ ขึ้นลงเข้าออกนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าน้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันนะครับมีความแม่นยำนะรถรุ่นนี้เป็น push start นะครับมีที่วางแก้วเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาเลยนะครับสองฝั่งชุดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับแล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัตินะกระจกมองหลังตัวนี้ก็ตัดแสงเป็นอัตโนมัตินะครับ วันนี้ก็อาจจะรีวิวเร็วนะ เดี๋ยวน้องเอาไปส่ง ลูกค้ามาแล้ว จอนะครับ8นิ้วนะครับจอดิจิตอลตัวเนี้ยข้างหลังนะครับจอหลังพวงมาลัย8นิ้วนะเห็นไหมก็จะมี A Auto ก็เปิดปิดไฟหน้าเมื่อกี้อัตโนมัติแล้วใช่ไหมเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติด้วยเห็นไหมครับ มันเป็นตัวท็อปอ่ะ จอกลาง 12 นิ้วครับ Sync 4A and Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับ Ford Pass นะตัวนี้สั่งสตาร์ทรถได้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ รองรับโทรฉุกเฉิน 1669 เมื่อเกิดอุบัติเหตุสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้นะครับแล้วก็ มีกล้อง 360 องศานะครับมี auto brake hold นะครับตัวนี้มาพร้อมกับตัวที่เป็นเบรกมือไฟฟ้านะระบบตัวช่วยการขับขี่ครับก็แน่นอนนะ auto brake hold มีนะครับ cruise control มีนะครับเลือกได้2แบบแบบปกตินะครับหรือแบบ Adaptive Cruise Control นะแบบรักษาระยะห่างนะครับแบบอยู่นิ่งแล้วไปต่อด้วย รักษารถให้อยู่ในเลนนะครับ lane keeping มีนะครับเลือกได้2โหมดนะ มี3แบบ2โหมดเนาะโหมดแบบเตือนอย่างเดียวหรือว่าให้ดึงกลับนะครับแล้วก็เตือนแล้วดึงกลับได้นะครับตัวนี้นะ เตือนกันชนด้านหน้านะครับมีนะครับมาพร้อมกับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินด้วยนะครับจุดบอดนะครับที่กระจกมองข้างก็มีนะตัว blind spot นะอยู่ที่กระจกนะครับพอ traffic alert นะครับถอยนะครับตัวเตือนกันชนเมื่อถอยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบช่วยเบรกด้วยนะครับแอร์เป็นอิสระแยกซ้ายขวานะครับแล้วก็เป็น wireless charge นะ USB Type A Type C นะครับเกียร์ตัวนี้เป็นอัตโนมัติ10 speed นะครับเล่น manual ได้ที่หัวเกียร์นะเบรกมือไฟฟ้าครับมีโหมดการขับขี่4โหมดนะตัวนี้ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า รูปแบบการตกแต่งนะครับ F22 นะครับใส่ได้กับ 4 ประตูทุกรุ่นนะฮะแต่อันนี้มาใส่อยู่ใน Wildtrak นะครับแต่อันนี้ลูกค้าเลือกใช้ล้อเดิมนะครับก็ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับจะตกแต่งแบบนี้ก็สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยได้นะครับ คุยเรื่องโปรโมชั่นได้นะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอล์ฟนะเบอร์โทร ID Line กับขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ